ฝนตกแล้วนะ
ครับ
ไปซื้อขนมนะ ไปซื้อขนม20แล้วก็ถอนมาให้
ครับ นี่ดูนะครับพี่ๆนะ มาบ้านพี่สายบุญรอบนี้เกิดอะไรขึ้นกับพื้นนะครับ
อันนี้สอนก็เลยมาเหรอ
ใช่
ลายแตกทั้งหมดเลย
ลายแตกร้าวหมดเลยนะครับ
ข้างบนตรงจอดรถก็แตกนะแต่แตกที่นู่นนู่นนี่ก็มี
พี่สายบุญบอกว่าไม่ได้ปล่อยให้ปูนแห้งก่อนนะครับ แล้วก็แตกหมดเลยนะครับ
เว้นแต่ตรงนั้น
มัน มันเป็นเพราะปูนหรือเป็นเพราะสีพี่
เป็นเพราะความชื้นทำให้เนื้อสีพองขึ้นมา
เป็นเพราะความชื้นทำให้เนื้อสีพองขึ้นมา
ใช่เพราะตอนเราทามันยังไม่แห้งไง ธรรมดาต้องปล่อยให้ พอลงสีไปปั๊บปล่อยให้มันแห้งสักเดือนหนึ่ง
สรุปไอตัวที่แตกขึ้นมานี่คือสีหรือว่าปูน
คือสีกับตัวเคลือบ
อ๋อ
มีน้ำยาเคลือบอยู่
คือไอตัวที่มันแตกขึ้นมานี่คือสีที่ทา
ใช่
ไม่ใช่ปูนนะครับ
ไม่ใช่ปูนไม่ใช่ปูน
อ๋อผมละนึกว่าปูน
มันเป็นเนื้อสี
ผมละว่ามัน
แล้วก็เนื้อเคลือบ
ผมละนึกว่ามันจะบาดเท้าหรือเปล่านะครับไม่บาดนะพี่สายบุญบอก
ไม่บาดไม่บาดเพราะว่าเดี๋ยวเราทาต่อไปเราก็ทาก็กดลงแล้วก็ทาใหม่ มันก็เป็นชั้น
อ๋อ
มันก็เป็นชั้นเหมือนเราทา
ครับ
แต่ไม่ทาไว้ก่อนไว้เนี่ย
นี่นะ คือแตกหมดเลยนะครับ ทุกท่านมันไม่ใช่เศษด้ายที่หล่นอยู่ตามพื้นนะครับ คือ
เขาเรียกลายกระหนก
แตก ลายกระหนก
<laughs> ลายกระหนก
โอ้ย คือซีดูเฮดเนาะ <laughs> ลายกระหนก
ลายกระหนก ไอ้นี่มันแตกลายงานะเนี่ยเรียกแตกลาย้งา
ดู โอ ยอันนี้แหละเขาเรียกว่าแตกลายงา
ใช่แตกลายงา
ป้า
คือมันแตกขึ้นมาเป็นแผ่นเลยนะมันไม่ใช่บางๆนะเนี่ย มันไม่ได้บางๆแต่แค่ว่า คือเราจะลบรอยก็คือเอาตัวเคลือบ
ครับ
มาทาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องทาใหม่เนาะพี่เนาะ ดู
ก็ประมาณ2 แกลลอน
มันเป็นเฉพาะตรงตั้งแต่
ไม่เป็นหมดเลย
เป็นหมดเลยแต่ตรงขอบไม่เป็นนะพี่
เป็นหมดเลย ขอบไม่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เหยียบไง
เนี่ย มันเริ่มเป็นตั้งแต่ตรงที่เดินเหยียบ
ก็คือ
เออ
การเรียกนั้นเราเหยียบมันก็ขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยเพราะปูนมันยังไม่แห้งตอนนั้นแต่เราเหยียบก่อนไง
อ่า อ๋อ คือ หนักนะครับ เดินมานะครับ ครับโดนพองเนี่ย <laughs> ติด <laughs> พี่ใส่ นี่หัวใส่ไม่ โอ้ แต่มาเป็นอย่างนี้เอง
คือ กันไม่เอาขึ้น
อ๋อ
ขึ้นก็แดดร้อนไม่เอา
ครับ
ทำเสร็จ
มันต้องใช้
ได้
ดูแล้วรอดนะฮะตัว เข้ามา ต้องระบายที่ เมื่อกี้นี่น้ำเต็มรางเลย
หลังไง
เออ ทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้านะครับไหลมาใส่กันหมดเลยครับ แล้วข้างหน้าใหญ่มาก
มันสบายแล้วเพราะได้
โอ้แมนอยู่นะฮะ
เพราะลูกเขาชอบอีเปิม
อืม
มันก็เลยอีเปิมตัวสบาย
อืม
พอใช้ มาก็เลยตัวบ้าน
ครับ อ๋อ
เลยสะอาดถูง่าย
เหลือพี่ร้าน
ครับ ลง
แล้วหรือ
แล้ว
เปิดนานแล้วที่ผมมาถ่าย
ใช่ใช่ตัวนั้น
ที่ผมมาถ่ายนะ
แต่ว่า
ก็เปิดนานแล้วนะครับ
เขาเรียกอะไรนะที่เราก็ เป็นร้านค้าดา
อ๋อ
จะไปเที่ยวปกติ
ยังเหลือพี่ ทาง
ยางเหร
อืม
อยาง
สายยางตา
ก็ยังเริ่ม
เออ
ก็เอากินก่อน
อืม
แล้วขาย
เอาเวียนเนาะ เพราะว่ามันก็อยู่กับ
เขา
ครับ
บ้านเราก็เรียกมันยำ
ไปเรื่อยเนาะพี่ ที่มีลูกค้าเริ่มติดแล้ว
ก็ไม่ได้ครับแต่ว่าช่วงภาคหลังนี้เขาไปใช้หนี้ธกสหนี้ธกสกันหมด เขาก็เลยหยุด
อ๋อ
เพราะแถวๆร้านคงร้านค้านี่ก็เงียบหมด ต้องไปใช้หนี้มีนา
อืม
เดือนประกันชีวิตธกสอะไรต่างๆเลยเขาก็เลยงดก่อน
ครับ อืม เขาก็ต้องไปส่งนะก่อน
ทุกที่ ใช่ เลยหยุดสร้างบ้านแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า วันไหนมันสบายหน่อยมันไม่เข้าสนิม
อืม
พอของทุกอย่างมันไม่เข้าเราก็เลยไม่ได้ซีเรียส
โอ้อันนี้มันไม่ใช่รางโดยเฉพาะเนาะ
มันเป็นเมทัล
เพิ่งสังเกต เมทัลชีต
เมทัลชีทแผ่นแล้วก็มา
เป็นแผ่นแล้วพี่ก็มากดเอา
ใช่ก็มากดเอา กดลงร่องแล้วก็
เนี่ย
อันนี้ มันกันสนิมได้เป็น30-40 ปีไงเราก็เลยเอามาดัดแปลงเอา
ครับ
เพราะว่ามันรางชนบ้าน
เอา ใช่ใช้เมทัลชีตเอา
นั่นชีท
แล้วก็
เป็นแผ่น
นี่นะครับจะเห็น ขอบอยู่ตรงนี้ใส่เหล็กประกบซ้ายขวา
สามนาทีก็จบ แล้วก็ต่อเอาเมทัลชีท
ก็แข็ง ครับ
มันก็เลยสบาย
แข็งแรง
ทำง่าย
อ๋อ
ๆง่ายๆ เพราะว่าขนาดข้าว ยุ้งข้าว
โอ้เอาไปไว้ตรงแล้ว ดีดี
ยุ้งข้าวก็ทำโต๊ะ
โอ้ทำโต๊ะใส่ให้
โต๊ะ
อ๋อ
เวลา ถูก็สะอาด
ป้องกันหนูด้วยพี่
หนูด้วย
ถ้าเพิน่ะ
คือคนส่วนมากจะพื้น
หนูจะเจาะ
เราเด็ก นิ้วครึ่งมาทำโต๊ะ
ครับ
ทำแค่ วางแค่นั้นแหละแล้วผ้าขึ้นมาไว้
เออ อันนี้
หนูทีนี้วิ่งไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่ได้ก็เลยสะอาดหน่อย ถูก็ถูได้
ประมาณ6 ชั้นนะครับ
ใช่ยังเหลือ30 กว่ากระสอบ
เออ เดี๋ยวถ้ามีข้าวก็ทำเพิ่มอีก
ปีนี้คงเหลือ แค่นี้
เนาะ นะทุกก็น่าจะ
โอเค คุ้มปี เหลือ
10ถึง20สอบเกือบ
กว่า
อ่ะ10
สาม แล้วที่ เขาเราได้40เข้า
พอหกวะ อืม
ไป
บายเลย ไม่ขายนะครับ
ส่วนรถก็เปลี่ยน แล้ว
ครับ รถก็มีนะครับ บริการจัดส่งนะครับ แถวแถวนี้นะครับฟรีนะครับแถวแถว แถวแถวร้านนะครับ ระยะ
เตางอย
อ่ะ
เตางอยสกลนครพวกเนี้ย
ถึง ถึงเต่างอยนะครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีนะฮะ
เพราะว่าเราที่นี่ไงเราเอาผมไปติดเป็น LPG
อืม
มันก็เลยประหยัดน้ำมันก็เลยส่งได้
ตัวไหนพี่ตัว กระบะน่ะเหรอ
รถกระบะ รถกระบะ
อ๋อ ตัวกระบะติดเป็น LPG
คันหน้าเป็น CN คันหน้าเป็น CNG คันหลังเป็น LPG
อ๋อ
เป็นพลังงานทางเลือก
ใช้รถเก๋ง CNG แล้วก็ข้างหลังก็ LPG
LPG
ครับ LPG ก็แก๊สหุงต้ม
แค่หุงต้ม
อืม
ก็ประหยัดน้ำมันลงมาได้เยอะ
ครับ
ดีกว่าน้ำมันแพงอย่างนี้ลิตรละ40 50โอ้ย
พลังงาน ใช้พลังงานทางเลือกนะครับ ก็ประหยัดค่าน้ำมันไปได้เยอะพี่สายบุญช่วงนี้ไม่เดือดร้อนเลย
ไม่ได้เดือดร้อน
ผมเติมน้ำมัน500ผมยังไม่เต็มถังเลยนะทุกวันนี้นะ
เคยมาแล้ว
โอ้นะฮะ
เติมมาแล้ว
เออ
เรื่อง
เนี่ยนะฮะช่วงนี้
ก็เลยพอเติมแก๊สทีละ300 400เนี่ยอยู่ได้ อาทิตย์2 อาทิตย์
ครับ
สบายครับจนรถคันนี้เอามาจอดไว้เฉยๆแล้วไม่ได้ใช้แล้ว
เอา อ๋อ
คันหน้าเนี่ย
เดี๋ยวต่อ
คันหน้าไม่ได้ใช้
เดี๋ยวต่อไปให้นิวขี่ไปโรงเรียน
ใช้คันหลัง ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น
น้องนิวก็จะได้ขับรถเก๋งพ่อไปทำงานนะครับไปเรียนนะต่อไปเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะช่วงนี้นะครับ
ใช่ ไปเรียน คือคันนี้ลืมเลยเพราะว่าเอาคันนั้นมาแล้วมันประหยัดน้ำมันกว่าแล้วเราใช้คันที่ประหยัดกว่าไงเพราะเราขึ้นลงต่องอยต่องอยอยู่เรื่อยแล้วก็
อืม กับ กับอีกอย่างพี่ใช้ขนของไงเอารถกระบะไปมันสะดวกกว่า
ใช่ แต่ว่าคันนั้นขับมันกว่า
มันสะดวก
ขับมันกว่าอีก
มันก็ใช่มันเหยียบ
อันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้ไงกว่ามันจะอืดขึ้นได้คันนั้นโอ้ยใส่เกียร์หนึ่งปึ้งพุ่งจูดเลยอ่ะ
ยิ่ง เหยียบยิ่งมันกระบะ
ยิ่งเหยียบยิ่งมัน
เครื่องยนต์มันใหญ่กว่าด้วย
ใช้เครื่อง 2007
เออรถเก๋งมันแค่ปกติเออ
อันนี้แค่ 1,600 คันนั้น 2,700 ก็เลยโอ้โหเหยี
เครื่องมันใหญ่กว่ากันใช่ แรงม้า
ยบ
เหยียบทีหนึ่งพุ่ง
เดี่ยวกับฟอร์จูเนอร์เลยฟอร์จูเนอร์มาแบบดื้อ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 มาเหยียบปื้นเลย
เออ <laughs>
เครื่องเดียวกันไง
สบาย ครับ
ถ้าเป็นเครื่องเดียวกัน
อ่าฮะ
เพราะตัวใหญ่กว่าแล้วตัวเล็ก
นี่
ก็อย่างเงี้ยมันมีช่องทางที่ ถือว่าโชคดีเลยแหละ
อืม
เราตั้งแต่มา
ผม
แล้วก็มีอะไรมันดีๆมาเรื่อยๆด้วยนะ
อืม
แล้วก็อย่างงงๆไงมาได้ไง
ผมว่าในบรรดายูทูบเบอร์นี่ผมว่าพี่สายบุญน่าจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมากที่สุดนะฮะเพราะว่าผันตัวมาเป็น มาทำร้านนะครับ
ใช่แล้วก็
ก็จะได้ มัน
เราทำอย่างอื่นด้วย
เออทำอย่างอื่นเสริมเอา
ซึ่ง หลายคนยังไม่รู้ว่า
อืม
เทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วแต่เราเนี่ย
อืม
ก้าวทันถึงเทคโนโลยีไง
ทั้งเรื่องสมุนไพรอีกเนาะพี่ทางเลือกนะสมุนไพรทางเลือก
ใช่ เอาวะเฮ้ย ไอ้บุญทำอะไรอยู่วะโอ้
เออ
เราลองทำก่อนเราทำสำเร็จแล้วค่อยบอกอันนั้น
เออ อืม
ก็เหมือนเราทำ YouTube ไปแหละตอนที่แรกใครก็ไม่ใครมีใครเชื่อแต่พอมันได้ผลจริงแล้วเอ้ามันได้จริงนี่ทุกคนก็เลยหันมาทำ
ครับ อืม
YouTube
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันที่เราทำอยู่ก็เป็นของต่างประเทศไม่ใช่ของคนไทย
ครับ
เราก็เลยบอกเขาเลยไม่ได้เพราะเราก็เราเพิ่งทำ
อืม
อะไรประมาณนี้ เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าเราทำอะไรอะไรประมาณนี้
อืม
คือมันเป็นธุรกิจ
ช่วงนี้พี่สายบุญไม่ค่อยได้ไลฟ์ใช่ไหมไม่เห็น
ไม่ไรเลยครับ
ผมก็ว่าอยู่มันไม่เด้งเลยนะครับ
ไม่ไรเลย
อ่า
ไม่ไรเลยเพราะว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่า มัน ทั้งส่งสมุนไพรด้วยแล้วก็รายได้เสริมเราก็มีด้วยแล้วก็ไม่ได้นั่นเท่าไหร่
อืม อาจจะไลฟ์บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ค่อยมีตังค์นะแต่ว่าพออยู่ได้ไง
อืม อืม
พออยู่ได้
มี นะมีอยู่มีกินนะครับ
เราไม่ได้เดือดร้อน คือมันมีถึงว่ารถ
มีแตะงวดรถ
เราก็เลยสบาย บ้านไม่เช่าข้าวไม่ซื้อ
อืม
แถมรายได้ในแต่ละวันมันก็พอมีเข้ามาเรื่อยๆอะไรนะ
ครับ
คนจนซื้อหวย
อืม
คนรวยซื้อหุ้น อะไรประมาณเนี้ย
อืม
อะไร อะไรที่เขาบอก
มันเกี่ยวกันตรงไหนพี่ <laughs> มันเกี่ยวกันตรงไหน
ฮะ ไม่เขาบอกว่ามันเปลี่ยนแนวคนไง
อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยนแนวจากที่ว่าเฮ้ยเราจากที่เราไม่รู้
อ่า
เราพอเราพอรู้มาเราก็เลยเปลี่ยนวิถี
ครับ
เขาเรียกเปลี่ยนวิถี
อืม
ทำงานทั้งวันได้ 1,500 เดินไปเดินมาได้
อ่า
5,000 อะไรประมาณนี้มันมีอยู่จริง
อ่า อ่ามันจะเป็นแบบนั้น
มีอยู่จริง
ถือว่าจับถูกทางแล้วล่ะพี่อ่าอ่าก็ขอบคุณพี่สายบุญมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ